สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแหม่มอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาเสนอเทคนิค ผ้าวิเศษนะคะ ช่วยกระตุ้นการพูดของลูกนะคะ ชวนลูกออกเสียงนะคะ เล่นให้สนุกนั่นเองนะคะ เทคนิคนี้ยังช่วยสำหรับลูกที่ไม่ค่อยสบตาได้ด้วยนะคะทำให้เขาสนใจนะคะ เพิ่มความสนใจในตัวเด็กๆนั่นเองนะคะ ผ้าวิเศษของเราคืออะไร ผ้าที่เรามีที่บ้านนี่แหละค่ะ ผ้าอะไรก็หามาเถอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ วิธีที่หนึ่งทำยังไงคะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋นะคะ เล่นจ้าเอ๋สบตาไหมคะ ร้อยทั้งร้อยเด็กๆชอบจ้าเอ๋ค่ะ ชอบมากนะคะ วิธีที่สอง พรึบ ทันทันทัน แม่เป็นซุปเปอร์แมนแล้วนะคะ ชวนลูกเป็นซุปเปอร์แมนวิ่งเล่น วิ่งนะคะ วิ่งแข่งกันแล้วก็ หันมาจ้าเอ๋ อย่างนี้ก็ได้นะคะ อุปกรณ์ที่เรามีตามบ้านสามารถดัดแปลงเพื่อมาเล่นกับลูกชวนลูกเล่นสนุกสนุกได้เลยนะคะ ทำอะไรได้อีก เอาน้องตัวนี้ดีกว่า เล่นเป็นเปลนอนเปลนะคะ นอนเปล เอเอ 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 เอน้องซีเอเอน้องซีเอเอหลับนะหลับนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เล่นเป็นเหตุการณ์สมมุติได้นะคะ แล้วก็ แม้กระทั่ง อุ้ยดึงบิดผ้านะคะบิดผ้าแข่งกันนะคะ บิดแข่งกันลูกบิดข้างนู้น คุณแม่บิดข้างนี้อื้บอื้บนะคะ fine motor ค่ะ การใช้งานนิ้วมือ แล้วก็เพิ่มการออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่บริเวณมือแข็งแรงขึ้นนะคะอึ๊บนะคะ ชวนออกเสียงด้วย อึ๊บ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  ดึงแล้วนะ ดึง ดึง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นการเล่นสนุกอะค่ะ เล่นสนุกตอบโต้แล้วก็ มีจังหวะรอให้น้องพูดด้วยนะคะ รอให้น้องออกเสียงนะคะ แล้วก็ผ้าวิเศษเป็นพรมวิเศษนั่นเอง เป็นพรมวิเศษพรึบ พรมวิเศษวางแล้ว ลากไปเลยนะคะ ลากเล่น พรมวิเศษจะบินแล้วนะ บิน บิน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  บินไปหาเอลซ่า บินไปหา ใครอะที่เด็กๆชอบอะ หรือว่าให้น้องอยู่ข้างบนแล้วก็ดึงลากไปกับพื้นก็ได้ค่ะ เขาก็จะสนุกนะคะ เขาชอบ เทคนิคผ้าวิเศษเนี่ย คุณพ่อคุณแม่น่าจะทำได้ไปดัดแปลงดูนะคะ พอเราเล่น เสร็จในแต่ละครั้งเราก็หยุดจังหวะให้เขานะคะ เช่น สมมุติว่า ปึ๊บ อยู่บนพรมแล้วอยู่บนพรมวิเศษแล้ว ลากไปแล้วนะคะลากไปรอบๆแล้ว บิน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 วนไปเลย สักพักหยุด บินไหมบินไหมบินอีกไหม บินไหมบินไหมบินไหมพรมวิเศษจะบินแล้วนะ บินไหมบินไหมนะคะก็รอให้น้องตอบนะคะน้องพยักหน้าหรือน้องออกเสียงบินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพิ่มความสนุกสนานให้เขาในการฝึกพูดนะคะเด็กๆก็จะมีความสุขแล้วตัวเราเองกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆก็จะมีความผูกพันกันยิ่งขึ้นนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่มตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.